นายกรัฐมนตรีให้รอฟังการชี้แจงค่ะหลังสื่อจี้ถามเรื่องเสียงโหวตทั้งภายในและภายนอกที่ไม่เท่ากันเมินตอบเตรียมรับมือบิ๊กเซอร์ไพรส์จากก้าวไกลอย่างไรวันนี้เป็นการประชุมสภาพิจารณายติอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นวันที่สามค่ะซึ่งวันนี้นายชวนหลีกภัยจะขึ้นทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมเป็นคนแรกนะคะหลังจากที่หายจากอาการติดเชื้อโควิด สิบเก้า และกักตัวครบ สิบ วันแล้วซึ่งความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะเดินทางมาถึงอาคารรัฐสภาในเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเพื่อร่วมประชุมนะคะซึ่งไม่ได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวที่ถามถึงกรณีเสียงโหวตจากภาคประชาชนที่ชุมนุมอยู่ด้านหน้ารัฐสภาโดยกล่าวเพียงสั้นๆว่าขอให้ไปฟังการชี้แจงและเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าจะทำอย่างไรกับคะแนนเสียงที่มันแตกต่างกันนายกรัฐมนตรีส่ายหน้าค่ะส่วนพอใจการชี้แจงของรัฐมนตรีแต่ละคนหรือไม่ประเด็นนี้นายกรัฐมนตรีพยักหน้ารับก่อนที่จะเดินขึ้นลิฟต์นะคะพลเอกประยุทธ์ก็ปฏิเสธตอบคำถามว่าเตรียมรับมือกับการอภิปรายบิ๊กเซอร์ไพรส์จากพรรคก้าวไกลอย่างไรบ้างค่ะทางนี้นะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์พร้อมด้วยนางนราพรจันทร์โอชาภริยาค่ะได้ถวายเครื่องราชสักการะแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาค่ะที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารในเวลาประมาณ เก้านาฬิกาห้านาทีซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ใช้เวลาในการสนทนาธรรมประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะก่อนที่จะออกจากพระอุโบสถผู้สื่อข่าวก็พยายามจะสอบถามนะคะว่าสมเด็จพระสังฆราชฝากอะไรถึงคนไทยหรือไม่นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเอาพรมาฝากทางนี้เมื่อถามถึงวาระแปดปีที่จะครบกำหนดในเดือนสิงหาคมหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนายกรัฐมนตรีโบกมือค่ะเมื่อผู้สื่อข่าวถามย้ำในประเด็นนี้นายกรัฐมนตรีบอกว่าขอให้ฟังพระสวดมนต์เพราะว่าในตอนนั้นในวัดก็มีการเปิดเครื่องกระจายเสียงพระเทศด้วยทางนี้นะคะก็เป็นที่น่าสังเกตว่าระหว่างการเดินค่ะผู้สื่อข่าวพยายามจะสอบถามในประเด็นทางการเมืองแต่นางนราพรได้เอามือมาจับแขนนายกรัฐมนตรีไว้นะคะเพื่อไม่ให้นายกรัฐมนตรีตอบโต้ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปประชุมสภาค่ะส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆที่สภาวันนี้ก้าวไกลบอกว่าจัดขุนพลชุดใหญ่ซักฟอกนายกรัฐมนตรีอนุทินก็ไม่กังวลศักดิ์สยามโดนถล่มหนักชินวรไม่ตอบสสประชาธิปัตย์จะโหวตคว่ำจุติส่วนสุทินก็ผิดหวังนายกรัฐมนตรีภูมิใจกับการปฏิวัติเริ่มต้นกันที่นายพิจารณ์ชวพัฒนวงศ์รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะกล่าวถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจวันนี้จะเริ่มต้นที่พลเอกประยุทธ์นะคะพรรคก้าวไกลก็มีผู้อภิปรายสามคนนางอมรัตน์โชปมิตรกุลที่จะเปิดเผยถึงเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันในกระทรวงกลาโหม ก็เรียกว่าสร้างความสูญเสียให้กับกองทัพเป็นอย่างมากคนที่สองก็คือตนเองค่ะก็จะเปิดเผยว่ารัฐบาลนี้เป็นอาชญากรสงครามไซเบอร์ที่ใช้เล่นงานประชาชนส่วนผู้อภิปรายคนที่สามนางสาวเบญจาแสงจันทร์ยืนยันว่ามีข้อมูลมีเซอร์ไพรส์ให้ประชาชนได้ติดตามแน่นอนโดยเฉพาะการเปิดเผยถึงความผิดด้านความมั่นคงของนายกรัฐมนตรีที่นำไปสู่ความเดือดร้อนต่อประชาชนส่วนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะจะอภิปรายในวันสุดท้ายนะคะส่วนทิศทางการลงมติของพรรคก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีงูเห่าในพรรคค่ะเพราะที่ทราบกันดีว่ามีแค่สสที่อยู่ในนามเท่านั้นนะคะแต่พฤติกรรมนั้นไม่ได้อยู่กับพรรคมานานแล้วค่ะขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็กล่าวว่าทั้งสองฝ่ายก็ทำงานกันอย่างสุดความสามารถค่ะอภิปรายผู้อภิปรายก็มีสิทธิ์ที่จะถามในสิ่งที่สงสัยส่วนผู้ถูกอภิปรายก็ต้องตอบคำถามให้ได้แต่ตนก็ไม่ขอตัดสินนะคะว่าฝ่ายค้านทำหน้าที่ได้ต่ำกว่ามาตรฐานหรือไม่สำหรับจำนวนคะแนนไว้วางใจที่คาดว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจะได้รับนายอนุทินตอบว่าถ้าได้เกินสองร้อยสามสิบเก้าเสียงก็ดีใจแล้วทางนี้เป็นห่วงนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมซึ่งถูกอภิปรายอย่างดุเดือดหรือไม่ก็มองว่าก็ตอบคำถามได้อย่างชัดเจนเพราะว่าเป็นคนละเอียดรอบคอบอยู่แล้วแต่บางเรื่องที่อภิปรายนั้นมันเป็นเรื่องที่เกิดก่อนจะมาเป็นรัฐมนตรีด้วยซ้ำก็ต้องตอบแบบมีเหตุผลส่วนนายชินวรบุญเกียรติค่ะสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะรองประธานวิปรัฐบาลก็พอใจภาพรวมการอภิปรายสองวันที่ผ่านมาชมฝ่ายค้านและรัฐบาลทำหน้าที่ได้ดีค่ะโดยบรรยากาศการอภิปรายไม่ไว้วางใจฝ่ายค้านมีบทบาทน่าพอใจตั้งแต่ผู้นำฝ่ายค้านและสสคนอื่นที่มีประเด็นข้อมูลใหม่ทำการบ้านมาเพิ่มเติมอย่างกรณีประเด็นของนายศักดิ์สยามชิดชอบแต่ยังไม่มีหมัดเด็ดที่จะนำไปสู่การร้ององค์กรอิสระได้ค่ะส่วนการลงมตินะคะการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายชินวรปฏิเสธว่ายังไม่ทราบกรณีที่สสของประชาธิปัตย์บางคนจะลงมติไม่ไว้วางใจนายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยนะคะยอมรับว่าฝ่ายรัฐบาลเองก็อาจจะมีความเห็นที่แตกต่างกันไปบ้างจะชอบหรือไม่ชอบก็เป็นเรื่องส่วนตัวค่ะและสุดท้ายคือนายสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านก็กล่าวถึงท่าทีของนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะคะที่ดูเหมือนภูมิใจกับการปฏิวัติบอกว่าเป็นความปิติที่น่าสมเพชค่ะซึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็ชี้ตัวฆาตกรตรงๆนายกรัฐมนตรียังยิ้มเหมือนภูมิอกภูมิใจเพราะฉะนั้นขอเรียกว่าเป็นคนบาปแต่ปลื้มใจว่าเป็นบุญซึ่งถือว่าอันตรายมากเพราะเห็นกรงจักรเป็นดอกบัวถือว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีส่วนภาพรวมการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ยอมรับว่ากร่อยไปนิดนึงและก็ชมรัฐมนตรีที่มาตอบการอภิปรายได้เยอะขึ้นไปดูต่อกันที่ประเด็นอาชญากรรมค่ะตำรวจเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหลังเชิญกลุ่มหัวหน้างานและนิติบุคคลมาสอบปากคำในคดีคนงานที่เสียชีวิตสามศพในบ่อพักน้ำเสียของโครงการและแหล่งช้อปปิ้งแห่งหนึ่งย่านบางนา พลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยความคืบหน้าคดีที่คนงานเสียชีวิตสามคนและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคนหลังทั้งหมดหมดสติในบ่อพักน้ำเสียด้านหลังอาคารจอดรถของโครงการและแหล่งช้อปปิ้งแห่งหนึ่งย่านบางนาโดยบอกว่าคดีนี้ตำรวจนครบาลบางนาสอบปากคำพยานสรุปสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากการขาดอากาศหายใจเพราะสูดสารพิษที่อยู่ในบ่อพักน้ำเสียเข้าไปเป็นจำนวนมากส่วนผลการตรวจสอบที่เกิดขึ้นของเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานไม่พบว่าจุดเกิดเหตุมีกระแสไฟฟ้ารั่วไหลจึงตัดประเด็นนี้ทิ้งไปแต่ทางนี้ก็ต้องรอผลการตรวจสอบระบบในบ่อพักน้ำเสียก่อนว่ามีข้อบกพร่องในส่วนใดบ้างซึ่งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกนะคะว่าพนักงานสอบสวนก็เตรียมแจ้งข้อกล่าวหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแต่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ากลุ่มที่จะต้องถูกดำเนินคดีเป็นกลุ่มใดบ้างซึ่งพนักงานสอบสวนจะเชิญกลุ่มหัวหน้างานนิติบุคคลมาให้ข้อมูลข้อเท็จจริงเพิ่มเติมทั้งเรื่องของก่อนเกิดเหตุและระหว่างเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุจากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาว่ามีผู้ใดมีส่วนเกี่ยวข้องกับสาเหตุการเสียชีวิตในครั้งนี้หรือไม่ส่วนอีกคดีค่ะรองโฆษกตำรวจออกโรงแจงกรณีหญิงไทยและสามีสิงคโปร์ฉ้อโกงรับออเดอร์นาฬิกากระเป๋าแบรนด์เนมหรูรวมมูลค่ากว่าแปดร้อยล้านบาทพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติชี้แจงกรณีตำรวจสิงคโปร์ออกหมายจับหญิงชาวไทยและสามีชาวสิงคโปร์ในข้อหาฉ้อโกงมูลค่ากว่าแปดร้อยล้านบาทซึ่งประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำนักข่าวในประเทศไทยและต่างประเทศรายงานเหตุการณ์ที่หญิงไทยและสามีชาวสิงคโปร์ถูกสำนักงานตำรวจสิงคโปร์ออกหมายจับในข้อหาฉ้อโกงกรณีที่หลอกให้ซื้อนาฬิกาและกระเป๋าหรูมูลค่ากว่าแปดร้อยล้านบาทและมีผู้เสียหายกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบคนที่เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อตำรวจสิงคโปร์ซึ่งต่อมาผู้ต้องหาทั้งสองรายก็หลบหนีการประกันตัวในระหว่างการสอบสวนโดยเรื่องนี้รองโฆษกตำรวจชี้แจงว่ากรณีดังกล่าวตรวจสอบข้อมูลจากกองการต่างประเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็พบว่าปัจจุบันองค์การตำรวจสากลซึ่งเป็นองค์กรระหว่างประเทศด้านการบังคับใช้กฎหมายซึ่งจะมีประเทศสมาชิกจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าประเทศทั่วโลกได้มีการออกหมายแดงตามที่ทางการสิงคโปร์ร้องขอจริงแต่ยังไม่ได้มีการประสานเรื่องหรือว่าขอเข้ามาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ดำเนินการแต่อย่างใดทางนี้หากได้รับการประสานมาเมื่อไหร่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็พร้อมที่จะแจ้งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับทางการสิงคโปร์ในทันทีค่ะและจะทำการจับกุมตัวเพื่อนำผู้ต้องหาเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องต่อไปทางนี้นะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เน้นย้ำให้ตำรวจทุกนายที่เกี่ยวข้องเร่งรัดประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในประเทศและต่างประเทศที่จะทำการสืบสวนติดตามจับกุมผู้ต้องหามาดำเนินคดีค่ะเพื่อจะได้สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนทางนี้หากมีการนำเสนอข่าวที่เกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าวบนสื่อสังคมออนไลน์ก็อาจจะทำให้สังคมเข้าใจผิดเกิดความสับสนได้เพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางราชการไทยเท่านั้นค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News